PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่อง PSI สารดีนะครับ หมายเลข 99 แห่งนี้นะครับผมทุกวันอาทิตย์หลังเคารพธงชาติครับ กับรายการ Fiesta Diary หลงเทศกาลโลกครับผมขอบคุณนะครับทุกท่านเลยที่เข้าไปพูดคุยกันนะครับในแฟนเพจของเรานะครับ Facebook หลงเทศกาลโลกนะครับผมก็ตอนนี้คึกคักอย่างมากเลยนะครับ ในวันนี้ครับผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมเนี่ยไปหลงไกลสักหน่อยนะครับกับเทศกาลที่ถือว่ายิ่งใหญ่ และก็เก่าแก่ที่สุดเทศกาลหนึ่งในยุโรปนะครับมันคือเทศกาลแห่งไฟของพี่น้องชาวสเปนนั่นเองครับน้องการ์ตูนเนี่ยจะรับหน้าที่นะครับพาพวกเราเนี่ยไปหลงนะครับถึงความตื่นตาตื่นใจนะครับกับแสงสีเสียงเอฟเฟกต์ตระการตานะครับที่ต้องใช้ทุกโสตประสาทในการรับชมเลยทีเดียวครับเทศกาลนี้เนี่ยไฮไลท์อย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะครับก็คือหุ่นนับร้อยๆตัวนะครับที่มีขนาดใหญ่ยักษ์เลยนะครับเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยสวยงามตระการตามากเลยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหุ่นเหล่านี้ครับจะถูกเผาและก็มอดไหม้ไปในเปลวไฟทั้งหมดเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปพบกับความอลังการตระการตาของเทศกาลลาฟายาสที่ประเทศสเปนกันเลยครับ